ภาวะไขมันในเลือดสูง รู้ทันป้องกันได้ ภาวะไขมันในเลือดสูงเกิดจากไขมันเลวหรือไขมัน LDL ที่มีขนาดเล็กเกาะอยู่ตามบริเวณผนังหลอดเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดตีบแคบลง การไหลเวียนเลือดติดขัด และหากสะสมเป็นเวลานาน อาจเกิดการอุดตันของเลือดในอวัยวะที่สำคัญ เช่น อุดตันบริเวณสมอง ส่งผลให้สมองขาดเลือด เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาต หรืออุดตันที่หัวใจ ส่งผลให้หัวใจขาดเลือด มีอาการแน่นหน้าอก หายใจติดขัด และอาจถึงขั้นเสียชีวิตลงได้ สาเหตุของการเกิดไขมันในเลือดสูงเกิดได้จากทางพันธุกรรม และทางพฤติกรรมส่วนตัว เช่น การใช้ยาบางชนิด การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง การสูบบุหรี่ หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ การรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์เป็นอีกทางเลือกในการดูแลสุขภาพ แนะนำ ชาหอม ชาเบอร์รี่ ตัวช่วยทะลวงไขมันในเส้นเลือด ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดี ไม่มีติดขัด เพียงวันละ1ซอง ชงร้อนหรือเย็นก็ได้ ดื่มง่าย รสชาติเปรี้ยวอมหวาน กลิ่นหอมเบอร์รี่ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 แถม 1 เพียง 390 บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางฟรี สนใจทักมาได้เลยค่ะ